นะครับพอขึ้นบทใหม่มันไม่ได้ห่างไกลกันมันยังคงเป็นเนื้อเรื่องที่ต่อเนื่องกันอยู่ ในท้ายบทที่5โมเสสทูลกับพระเจ้าว่าขึ้นต้นบทที่6ข้อที่1พระเจ้าตรัสกับโมเสสว่าคุณจะเห็นโมเสสทูลพระเจ้าตรัสโมเสสทูลพระเจ้าตรัสมาถึงข้อที่12แต่โมเสสกราบทูลพระเจ้าว่าข้อที่13พระเจ้าจึงตรัสกับโมเสสและถ้าคุณอ่านตลอดไปถึงชีวิตของโมเสสคุณจะเจอคำแบบนี้อีก นับครั้งไม่ถ้วน เยอะเหลือเกิน โมเสสคือนักคุยกับพระเจ้า คุยทุกเรื่องมีปัญหาอะไรพระเจ้า ตอนนี้ประชากรเป็นแบบนี้แล้วนะปัญหานี้เกิดขึ้นแล้วพระเจ้าจะตอบเขาทันที ถามว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นเพราะโมเสสเป็นคนพิเศษหรือเปล่า คุณก็เป็นคนพิเศษไม่น้อยไปกว่ากัน พระเจ้าปรารถนาที่จะตอบคุณ เอเมน แต่คุณรู้ไหมว่าพระเจ้าอยากตอบคุณ หลายคนเข้าใจว่าการอธิษฐานคือการ สื่อสารฝ่ายเดียวคือคุณสื่อสารกับพระองค์แล้วรอเวลาเราตายแล้วขึ้นไปบนสวรรค์แล้วพระองค์ค่อยตอบ แต่ผมอยากจะบอกว่าถ้าคุณให้เวลากับพระองค์คุณฟังกับพระองค์ดีๆ พระองค์จะตอบคุณในชีวิตนี้นี่แหละ เอเมน เอาล่ะเราจะเห็นได้จากโมเสสนะครับท่านไม่เคยกลัว ที่จะเข้าไปคุย ด้วยคำซื่อๆ พูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างแท้จริงใช้คำอย่างที่มนุษย์มานาคุยกัน แล้วคุณจะเห็นว่าพระเจ้าเวลาตอบพระองค์ก็ใช้คำธรรมดาคุยกับเขาด้วยเหตุด้วยผล ต่อมาเราไปดู ตัวแทนของพันธสัญญาเดิม เราได้ดูตัวแทนของ5เล่มแรกไปแล้วคือธรรมบัญญัติเราไปดูตัวแทนของ ผู้เผยพระวจนะบ้างเราไปดูในชีวิตของเอลียาถ้าเราอ่านในพันธสัญญาใหม่ในยากอบเราจะพบว่ายากอบได้บอกว่าดูเอลียาท่านเป็นคนที่ธรรมดาธรรมดาเหมือนพวกเรา แต่เมื่อท่านอธิษฐานขอให้ฝนไม่ตกบนแผ่นดินนานนับปีฝนก็ไม่ตก แต่เมื่อท่านอธิษฐานอีกครั้งหนึ่งขอให้ฝนตกมันก็ตก เรื่องฟ้าฝนผมมีประสบการณ์เป็นประจำ ผมจะไม่ฉายหนังซ้ำ เอเมนผมเชื่อว่าหลายคนก็มีประสบการณ์เหมือนกัน แต่เราจะย้อนกลับไปดูที่เอลียา เราไปดูตัวอย่างชีวิตของเขา เขามั่นใจขนาดเอาชีวิตเขาเป็นเดิมพัน ในเวลานั้นกษัตริย์อาหับเป็นผู้ที่ปกครองอิสราเอล กษัตริย์อาหับจิตใจเขาหันเหไปหาพระอื่น ในแผ่นดินจึงเต็มไปด้วยรูปเคารพและเต็มไปด้วยปุโรหิตของ ศาสนาเทียมเท็จเหล่านั้น แต่อิสราเอลเป็นประเทศของพระเจ้า พระเจ้าได้นำเขาออกมาจากอียิปต์ พระเจ้าได้ปกป้องดูแลแล้วพระองค์เป็นเจ้าของพวกเขา ในที่สุดพระองค์ได้ทรงใช้ เอลียาไปหากษัตริย์อาหับ แล้วก็บอกว่าถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้น ฝนจะไม่ตก ฝนจะตก เพื่อให้รู้ว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่ครอบครองแผ่นดินนี้ ให้รู้ว่ามีพระเจ้าอยู่จริง แต่อาหับก็ยังคงดื้อดึงต่อไป เอลียาสุดจะทนก็เลยสั่งให้เขาไปรวบรวมปุโรหิตของพระเทียมเท็จเหล่านั้นมาที่ภูเขาของพระเจ้า ชื่อภูเขาคาเมล แล้วเกิดการดวลกันขึ้น ท่านบอกไปสร้างแท่นบูชาขึ้นสองแท่นด้วยกัน แท่นหนึ่งเป็นของพระเทียมเท็จ อีกแท่นหนึ่งเป็นของพระเจ้า แล้วเอาสัตว์มาถวายเป็นเครื่องบูชา แล้วให้ต่างฝ่ายต่าง ร้องหาพระของตนเอง ดูว่าพระของใครที่จะตอบด้วยไฟลงมาเผาเครื่องบูชานี้ได้ ผู้ที่ตอบได้ผู้นั้นคือพระเจ้าที่เที่ยงแท้ ถ้าเราอ่านเรื่องราวนะครับ ผมอยากให้กลับไปอ่านเรื่องราวอยู่ใน1พงศ์กษัตริย์ บทที่ 18 ข้อ 24 ถึง 29 แล้วก็ต่อมาที่ข้อที่ 36 ถึง 38 จริงๆเราน่าจะเปิดไปดูด้วยกันเลยนะ จริงๆแล้วตัวท่านต่อรอง ให้พวกเขาเนี่ยไฟติดได้ง่ายๆด้วย ท่านบอกให้ไปขุดรูขุดร่องเนี่ยขนาดใหญ่แล้วเทน้ำลงบนสัตวบูชา เทน้ำลงในร่องนั้น รู้ไหมว่าเวลาอะไรที่มันเปียกเนี่ย มันติดไฟยาก ไม้ขีดเวลาเราไปจุ่มน้ำแล้วติดไฟง่ายไหม คุณขีดเท่าไหร่มันก็ไม่ติด ท่านทำให้ยากด้วยซ้ำไป เทน้ำลงบนสัตวบูชาฝั่งของท่าน แต่ดูซิว่าเกิดอะไรขึ้น เปิดเจอหรือยังครับ พงศ์กษัตริย์ บทที่ 18 นะฮะ คนไหนเปิดเร็วก็รอผมนิดนึงนะ ข้อที่ 24 เอาละนี่คือคำท้าทายของเอลียา ท่านบอกกับปุโรหิต จำนวนนับร้อยคนเหล่านั้น อย่าลืมนะครับ คนเหล่านั้นร้อยกว่าคน ขอพระของตัวเอง หลายร้อยคนนะ ส่วนตัวท่านคนเดียวจะขอพระเจ้าของท่าน ผู้เผยพระวจนะพระบาอัลมี 450 คน 450 ต่อ 1 <laughs> ท่านบอกว่าและท่านทั้งหลายจงร้องออกพระนามพระเจ้าของท่านและข้าพเจ้าจะร้องออกพระนามพระเยโฮวาห์พระเจ้าองค์ที่ทรงตอบด้วยไฟพระองค์นั้นแหละทรงเป็นพระเจ้าและประชาชนทั้งปวงก็ตอบว่าอย่างที่พูดก็ดีแล้วอย่าลืมว่าประชาชนก็ไหว้พระเทียมเท็จเหล่านั้นแหละ คราวนี้เป็นการพิสูจน์แล้วใครคือพระเจ้าที่แท้จริง ไปดูต่อในข้อที่ 26 นะครับเขาทั้งหลายก็เอาวัวผู้ที่เขานำมาให้และเขาทั้งหลายก็จัดเตรียมและร้องออกพระนามพระบาอัล ตั้งแต่เวลาเช้าจนเที่ยงกล่าวว่าข้าแต่พระบาอัลขอตอบพวกข้าพเจ้าเถิด ฟังดูเหมือนกับหลายศาสนาไหมที่คนได้ร้องต่อสิ่งที่ไม่มีตัวตน แต่ก็ไม่มีเสียงและไม่มีใครตอบและเขาก็ขโยกขเยกอยู่รอบแท่นซึ่งเขาได้สร้างขึ้นนั้น บางศาสนาคุณจะเห็นว่าเขาจะไปยืนโยกตัว อยู่ต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขา แต่จนเช้าจนค่ำก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ครั้นถึงเวลาเที่ยงเอลียาก็เย้ยเขาทั้งหลายว่าร้องให้ดังๆสิ เพราะท่านเป็นพระเจ้าองค์หนึ่งท่านกำลังติดธุระอยู่ หรือท่านกำลังไปทุ่งหรือท่านไปเที่ยวหรือเช่ารอยท่านกำลังหลับอยู่และจะต้องปลุก เขาทั้งหลายก็ร้องเสียงดังและเชือดเฉือนตัวเองตามธรรมเนียมของเขาด้วยดาบและหลาว มีไหมที่คนกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วใช้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของใช้ของมีคมในการกรีดตัวเอง เพื่อเรียกร้องความสนใจของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของตนเอง มี แต่สิ่งเหล่านั้นตอบอะไรได้ไหม ตอบไม่ได้ จนโลหิตไหลพุ่งออกมาตามตัวโอ้ถ้าเกิดเราอยู่ในวันนั้นคุณเคยเห็นหนังสมัยนี้ไหมเขาทำได้ชัดเจนมากเดี๋ยวนี้เวลาโดนฟันคอเป็นไงครับเมื่อก่อนเวลาฉากคนโดนฟันคอเลือดค่อยๆย้อยใช่ไหม คุณไปดูหนังสมัยนี้ เวลาเขาฉายหนังแบบพระนเรศวรหรืออะไรก็ตามพอโดนฟันคอเลือดพุ่งปรี๊ดออกมาอยากให้นึกถึงภาพนี้450คนเลือดพุ่งปรี๊ดออกไปทั่วแต่พระของเขาไม่ตอบ และเมื่อผ่านเที่ยงวันไปแล้วเขาก็พร่ำต่อไปจนถึงเวลาถวายบูชาแต่ไม่มีเสียงไม่มีใครตอบไม่มีใครฟัง ผมอยากให้เราดูต่อไปนะครับ ในข้อที่36ถึง38และอยู่มาเมื่อถึงเวลาถวายบูชาเอลียาผู้เผยพระวจนะก็เข้ามาใกล้ทูลว่า ถึงตาเอลียาแล้วที่จะอธิษฐานกับพระเจ้าที่เที่ยงแท้ ข้าแต่พระเยโฮวาห์พระเจ้าแห่งอับราฮัมอิสอัคและอิสราเอลขอให้ทราบเสียทั่วกันในวันนี้ว่าพระองค์คือพระเจ้าในอิสราเอลและข้าพระองค์เป็นผู้รับใช้ของ พระองค์ และข้าพระองค์ได้กระทำบรรดาสิ่งเหล่านี้ตามพระดำรัสของพระองค์ ข้าขอแต่พระเจ้าขอทรงฟังข้า